ระบบเปิด จำนวนมาก ที่ไหลเข้าทางเดียวไหลออกทางเดียว อาจารย์ชอบเขียนหนึ่งหนึ่ง ก็เอา m dot หารตลอดเพราะ m dot summation ไม่มี m dot i เท่ากับ m dot e มันก็เป็น คิว ซี วี ไม่มี m dot เอา m dot หารตลอด เอาอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวนะ นะ ถ้ามี kinetic energy potential energy มันก็จะบวกต่อไป ใช่ปะ เราจะพบว่าไอ้นี่คือสมการที่เราคุ้นใช่ปะ นี่ก็คุ้นอยู่นี่ก็คุ้นอยู่ แต่สมการนั้นไม่คุ้นเลย เนาะ ใช่ไหมครับ นี่คิดว่าจะพูดเดี๋ยวเดียวจะหมดเวลาแล้ว อันนี้เนี่ย เราไม่เคยใช้ อันนี้เนี่ยเป็น approximate เหมือนกันนะเป็น สมการนี้ เป็นมี assumption เหมือนกันว่าเป็น U S U F Uniform State Uniform Flow Process คือมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ steady มันเปลี่ยน แต่เปลี่ยนช้าๆ โอเคถ้าเปลี่ยนแบบเร็วหวือหวาเนี่ยก็จะไม่เข้าเนี่ย นะ เพราะอันนี้ก็เป็น equation ที่ เราจะใช้ได้ และเราจะพบว่าในระบบต่างๆเนี่ย เรา ในความเป็นจริงเราจะเจอไอ้ ยู เอส ยู เอฟ นี่เยอะ คือ steady state steady flow process เนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารันหรือว่าเราเดินระบบไปนานระยะหนึ่งอะ จนมันเข้าสู่ steady ถ้า control ไม่ดีมันก็ไม่ steady นะ แต่ระหว่างที่เปลี่ยนแปลงจากหยุดนิ่งไปสู่ steady เนี่ยมันคือ transient อันเนี้ยถ้าจะ approximate ก็ต้องเอาเข้าใกล้ ยู เอส ยู เอฟ ตัวอย่าง อยากดูตัวอย่างไหม ยู เอส ยู เอฟ ถ้าอยากดูก็เปิดสมุดของคุณ เปิดหนังสือของคุณนะ เปิดอะไร เปิดเคสที่หนึ่ง เคสที่หนึ่งต้มน้ำในกา คุณว่าระบบมันเป็นอะไร ทุกคนบอกว่ามันเปิดอ่ะใช่เปิด แต่เปิดไม่ใช่ เอส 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 เอฟ จริงไหมจำได้ไหม เฮ้ยแล้วมันคำนวณยังไง มันไม่ steady state steady flow process เพราะมันมีแต่ออกไม่มีเข้า มัน steady ไม่ได้จริงไหม คือถ้าเรามองเนี่ยในในนี้ถ้าคุณเขียนกาต้มน้ำเนี่ยอย่างที่ว่าเป็นกระป๋องเปิด แต่ทีนี้สภาวะที่สองอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่โจทย์เช่น สภาวะที่สองเราพูดถึงว่าเอ๊ะถ้าน้ำมันลดลงไปครึ่งหนึ่งสมมตินะคือมันต้องมีช่วงเวลา เออเราจะสนใจแค่ไหน สนใจว่าเออมันเริ่มเดือดหรือว่ามันเดือดไปแล้วน้ำมันลดลงไปเท่านั้นเท่านี้เออหรือมันจนมันแห้งเห็นไหมเพราะเงื่อนเวลานั้นสำคัญ เช่นสมมุติเอาโจทย์ข้อนี้ ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าปริมาตรมันลดลงครึ่งหนึ่ง เนี่ย อันนี้เราก็จะเห็น interval ช่วงเวลา ที่จะให้ทำคือ เขียน first law มา ถามว่าจะหาอะไรหาความร้อนนั่นแหละหาความร้อนที่จะต้มน้ำนี้ไม่มีความร้อนเนี่ยหักคะแนน เนาะ นี่ไงใส่ความร้อนใช่ปะ เท่าไหร่ที่ทำให้ วี สอง เอาไม่เอา V ละเอา V เดี๋ยวมันจะยากเว้ย เอา M เลย เอ็ม สอง เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม หนึ่ง แปลว่ามวลมันลดลงไปครึ่งหนึ่งโอเคไหม ใช้ความร้อนเท่าไหร่ ทำเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเอาตัวเลข เอาสมการเขียนสมการหลักๆเนี่ยออกมาว่าตกลงมันอยู่ในพารามิเตอร์ตัวใดบ้าง สามนาที โอเคไหม ถ้าสามนาทีทำไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้แล้ว เขียนเขียนเขียน คุยกันได้นะ ปรึกษากันได้ เราเขียนออกมาที่ว่า มันจะแสดงถึงความเข้าใจ ของเรานะเอาแสดงความเข้าใจ นะ โลกอยู่เลย สมการ อาจารย์พูดเยอะไปไม่เข้าใจ นะ สามนาทียังแรง สมการสมการ เราจะใช้สมการใด เราต้องบอกว่าเราจะใช้สมการใด ถูกไหม ถ้ามาถามอาจารย์ใช้สมการนี้ใช่ไหม จับหลักก่อน ใจคอจะไม่คิดไม่ถึงอะไรเลยเหรอ มีอะไรมาแลก เรียนกับอาจารย์เนี่ย เป็นการบ้านนะ ให้เป็นการบ้านไปทำนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องกำหนดเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ อุณหภูมิ ที หนึ่ง พี หนึ่ง ใช่ไหม ก็จริงๆไอเนี้ยเปิด พี เอ ที เอ็ม เนี่ยหนึ่ง หนึ่งบรรยากาศ ถูกป่ะ เพราะนั้น พี หนึ่ง ไม่บอก เอา ที หนึ่ง สามสิบ องศา C เออ ใช่ไหม ในมวลเนี่ย M หนึ่ง เอาหนึ่งกิโลนี่แหละ เออ แค่เนี้ย จะหาตัวเลขได้หมดเลย บอกแค่เนี้ยนะ แต่ให้หา Q โอเคไหม ใช้ความร้อนเท่าไหร่ จึงจะเกิดอย่างนั้น โอเคไหม นี่ก็จะหมดเวลาแล้ว เนี่ยว่าจะขึ้นเรื่องจริงสักทียังไม่ได้ขึ้นเลยนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือเรื่องเก่านะ เทอร์โมเรื่องเก่าเนาะ แต่อย่างที่ว่า ต่อให้เป็นเรื่องใหม่เนี่ย เรายังจะต้องแน่นในเรื่องของ first law อยู่เสมอ ถ้า first law ไม่แน่นเนี่ย มันเดินต่อยาก นะครับ นั้น first law ต้องแน่นแน่น ไปทำดูนะครับ แต่อย่างที่อาจารย์ขอ ขอ ขอว่า เอาฟังนิดนึง อาจารย์ขออะไรเนาะ จะเขียนแต่ละบรรทัด ตอบให้ได้ว่าเขียนมาทำไม ทำไมจึงเขียน ถ้าคำตอบบอกว่า ก็ไม่รู้สูตร แปลว่าลบออก คิดใหม่ โอเคไหม จะเขียนแต่ละบรรทัด อธิบายความให้ตัวเองให้ชัด ว่าทำไม เพราะอะไร ถ้ายังไม่เข้าใจอย่าเขียน อาจารย์ไม่ต้องการคำตอบเป็นตัวเลข ที่ได้ตัวเลขมาแล้วสบายใจ แต่สิ่งที่ต้องการคือ เรา ได้เข้าใจ ว่า อะไรคืออะไร เราเข้าใจว่า เราจะใช้ first law ได้อย่างไร เราเข้าใจกระบวนวิธีคิด และวิธีทำงาน โอเคไหม นะ สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะโอ้ยอะไรก็มาอีกเยอะเนาะ กิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวมาราธอน เดี๋ยวก็ ฉลองนู่นฉลองนี่งานเกษตรงานโอ้จิปาถะ กรุณา แบ่งเวลานะ หนังสือ เรื่องที่เรียนสำคัญนะ ถ้ารากฐานไม่แน่น มันเดินต่อไม่ได้ฝากไว้ด้วย เจอกันวันพฤหัสเนาะครับขอบคุณครับ